สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูกันเลยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีให้ดูกันอีกแล้ว ในด่านลีกเหมือนเดิมนะ เราได้เล่นก่อน โอ้ไม่อยากเล่นก่อนเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราเป็นถึงระดับเจวอนเราก็ต้องชนะอยู่แล้วนะ เบิ้ลสี่กลับมาก่อน เดี๋ยวส่องจี้เขาก่อนนะว่าเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน โอเคไม่มีการวิกนะ อุ้ยนึกว่าไม่เบิ้ล ตกใจหมด ทีนี้เราต้องเบิ้ลให้ได้นะ โหไม่เบิ้ลนะทุกคน เตรียมหายนะมาเยือนได้เลยทีนี้ มาแล้วทุกคนมันจะอ้อมหลังเรามานั่น แต่เจวอนนะมันดีตรงที่มันมีป้องกันหลายชั้นอยู่นะ ผมใช้เซตนี้นะในการเล่น แต่ว่ามันมีแบบมันอะไรที่มันเหมือนกันนะ เจวอนมีป้องกัน เจวอนอ่ะมันมีป้องกันหลายขั้นตอนอยู่ คีมูลก็เหมือนกัน คีมูลมีการโจมตีหลายขั้นตอนเหมือนกัน เราไม่ต้องให้เขานะ โอ้โห มันจบแล้วเหรอ เบิ้ล2ไปลูก เบิ้ล4ไม่เป็นไร ขอแค่เบิ้ลพอ ทีนี้แหละนางคีมูล มึงเป็นตำนานใช่ไหม สายเติม เบิ้ล12ไปลูก โอ้โห มันไม่ออกทุกคน ทำเราแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ต้องกดคู่นะ เบิ้ล12ไปลูก ถ้ามันไม่ออกก็ช่างมันเถอะแต่เนี่ย เห็นไหม ชนะแล้วทุกคน ชนะแบบง่ายๆแต่แรก แต่ที่2เราได้มาเจอกับมูนไลท์จีนี่นะ ได้เล่นเป็นคนแรกอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร สเต็ปเดิมนะทุกคน โอ้โห ทีนี้ไปไหนก็ได้ไหม สวยแล้วทุกคน ลุ้นให้พระจันทร์ออกนะ เบิ้ล2ไป ด่านนี้มันมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะของเจวอนอะเราไม่สามารถไปเกาะได้ นี่เป็นข้อเสียของมันทุกคน ถ้าในกรณีการ์ดอื่นเราก็สามารถไปเกาะใช่ไหมไปเกาะเพื่อที่จะเบิ้ลอีกทีหนึ่งแต่ไอตัวเนี้ยมันไปเกาะไม่ได้ คือมันไม่เหมาะกับด่านนี้ว่างี้เถอะ มาแล้วมาแล้วนางตัวดี อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง มาแล้วมายึดเราแล้วทุกคน ถ้าเรามีป้ายไม่ขายนะ เสร็จ ไม่เป็นไร มันไม่มีการทาสีเดี๋ยวเรากลับไปทาสีก็ได้ เดี๋ยวเราจะไม่กลับไปทาสีดีกว่า เราจะไป กลับไปเอาลายนั้นดีกว่าทุกคน อย่าเรียกฉัน ยังไง จะยึดเหรอ ยึดไหมล่ะ ยึด อ๋อ โอเค ยึดไป อยากได้ก็ยึดไปเลย พระจันทร์ฉันเต็มแล้ว ฉันบอกแค่นี้แหละ หมดแล้วเหรอ ไปด้านหน้าก็ได้ทุกคน โอ้โห ที่ไปด้านหน้าเพราะอะไร จะไปเอาลูกอมนะ จะไปเอาการ์ดสิ ไม่ใช่ลูกอม มาดู มาให้เขายึดอีกทีนึงก็แล้วกัน อย่าทอยพลาดก็แล้วกัน บอกแค่นี้แหละ ยึดได้แค่ทีละครั้งนะ ถ้าเขายึดเราก็แค่ไป เปลี่ยนมาเบิ้ลเขานะ คือไปทาสีเขานะ จบแค่นั้นแหละ โอเค เบิ้ล2ไป เบิ้ล2ออก5ทำไมมันไม่เบิ้ล มันเป็นเอามากเลยนะ รู้สึก เบิ้ลแค่นี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เจวอนมีเบิ้ลตั้ง 33% นะในเจ็ตแพดไอ้ตัวเนี้ย 30 แล้วก็บวกกับอันนี้อีก3อ่ะ เป็น 33% อ่ะ เป็นยังไงล่ะมึง ทีนี้ฉันจะไม่ให้พลาดอีกแล้ว ไปยังเมืองหน่อย มันไม่ออกนะ เบิ้ล2ไปลูก เบิ้ล4ถือว่ายังได้อยู่นะ ยิงมัน โอเค ลุ้น เป็นยังไงล่ะมึงเอ้ย แต่ที่2ยังง่ายอยู่นะ แต่นี้เราได้มาเจอกับเกรตานะ เกรตาตัวคอสตูมคือแบบ โอ้โห จัดเต็มมาเลยทุกคน มีโดนแดงด้วยนะ แต่เนี้ยการทาสีทำให้เราแบบ มันเป็นไปได้ยากขึ้นอะ แล้วก็ดูเห็นมันทอยไหม พระจันทร์ของเราไม่โผล่เลยนะ มันมาเป็นอาถรรพ์นะ ใครที่เติมอะ สายเติมมันจะดีหน่อยๆ มันจะออกให้เปอร์เซ็นต์เยอะ แต่ผมไม่ได้ต้องการพระจันทร์เยอะนะ แค่วงเดียวก็พอแล้ว หมายถึงดวงเดียวพอแล้วเงี้ย ถ้ามันกระจายทุกแถวนะคือเราซวย โอเค <coughs> เราเหลือแค่ลายนี้นะ สองลายนี่แหละ เบิ้ล12ไปลูก อ๋อมันได้ด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าออกกอแล้วแบบไม่เบิ้ลอย่างเงี้ย ชนะแล้วแบบเนี้ย โอ้ลืมไปโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็สบายทุกคนคุณนึกว่าด่านนี้มันจะเหมือนกับด่านที่เวลาเราตกเกาะปุ๊บเราไม่สามารถเบิ้ลได้อย่างเงี้ย ก็ ถ้ารู้แบบนี้คือเราโหด โหดไปตั้งนานแล้วเห็นไหมสังเกตไหมแบบ เกรต้า ไม่สามารถเอาชนะเราได้ที่เขาเติมขนาดนั้น เขาเติมไปขนาดนั้นแต่เขาก็แพ้เขาก็คงแบบเจ็บใจเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้เราได้มาเจอกับคีมูนนะมาส่องคีมูนก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง คีมูนเป็น EVO ใช่ไหมตัวนี้อ๋อโอเค มันดูเท่นะทุกคนแบบว่าเราไม่ได้เติมอะ <coughs> ไม่ได้เติมคอตูมไม่ได้เติมตำนานแต่ว่าเราโหดอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เท่นะ ใช้ความสามารถเล่นล้วนๆอย่างเงี้ย โอเค ทีนี้เราขอเบิ้ลสีกลับหลังก่อน สองหลัง เบิ้ลสอง ออกหน่อย โอเคทีนี้เราโอกาสชนะมาแล้ว เบิ้ลให้ได้ก็จบแล้วลูก ง่าย แต่อันนี้จะเริ่มยากแล้วนะทุกคนเมื่อเข้าสู่ตาที่4ตาที่5อย่างเงี้ย เจอแล้วนางตัวดี ไม่มีใครกดเลยนะ สุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนกด แล้วเราก็ได้เล่นเป็นคนแรก <coughs> โอ้โหไปที่ไหนก็ได้หน่อย เสี่ยงแล้วทุกคน สร้างสามหลังไปเลยนะไม่ต้องกลัว เพิ่ม12ไป โอ้โหไม่ออกอีกนะ มันวาร์ปมาแล้วทุกคน นั่น นี่แหละ มันจะ คือผมบอกเลยว่าผมเจอแบบนี้แทบทุกตาเลย เมื่อตาที่4ตาที่5ไปอะ ใครจะไปมีปัญญาจ่ายเยอะขนาดนั้น กู้นะ ทีนี้เราจำเป็นต้องกู้ จบแล้วทุกคน จบแล้วขออ่านชื่อหน่อย ไอติ๋ม เดี๋ยวเจอกัน ไอติ๋มเอ้ย ชื่อตั้งแต่สมัยโบราณแล้วทุกคน ชื่อเหมือนป้าข้างบ้านเลย แต่นี้เราได้มาเจอกับดีดี้นะ ดีดี้เราไม่กลัว แต่ก็ประมาทไม่ได้ทุกคน ต่อให้เราไม่กลัวเราก็ไม่สามารถที่จะประมาทได้ เพราะว่าตัวนี้วิกเร็วมาก <coughs> ดูนะ ขังนะ บอกก่อนขังนะ ขังนะ โอเค ทีนี้เราขอ <coughs> วัดใจกับ ดีดี้กันไปเลยเนาะ วัดใจกันไปเลยทุกคน โอ้โห เปิดมาปุ๊บก็เป็นแบบนี้เลยอะ เราจำเป็นต้องยึด นางดีดี้ไปก่อนนะ เมืองนี้ต่อ ทิ้งไป ออกหน่อย แจ็คแพท ไปเลย ออกกอดหน่อย 85% 85% เบิ้ล 12ยังไงดีทุกคน มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ลุ้น แล้วก็ทาสี ทาสีหน่อย จบ แต่ถึงแต่ที่5แล้วนะมาดูก่อนแต่ต่อไป มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะคือแบบ แต่นี้เจอกับยอมราไม่ใช่ยอมรา เจวอนนะ คือต่อให้เรามีการวิกก็เถอะเราไม่สามารถกันนางได้นะทุกคน ถ้านางได้เล่นเพราะว่านางเป็นถึงตำนานคอสตูมด้วยนะไม่ใช่ตำนานอย่างเดียว แต่เราจะพยายาม โอเคเบิ้ลไม่ได้แบบนี้ก็สวย ยังไง ยังไงยังไง เบิ้ลสีไปก่อน เห็นไหมแค่ทอยมันก็พลาดแล้ว เอาสองหลังนี้ไปแดก ออกให้หน่อยลูก ความหวังเดียวของพ่อ ออกหน่อยพระจันทร์ โอ้โหไม่ออกแบบนี้ทำไงดีทุกคน ยึดเหรอ ยึดก็ไม่ได้ ต้องมาตรงนี้ทุกคน ลุ้นออกเกาะนะ มันลุ้น2ต่อนะ ออกเกาะเสร็จ เบิ้ล12ก่อน พอมันยิงปุ๊บเราก็ ลุ้นทอยต่อ เอา3หลังไปเลยยังไงก็ ชนะทุกคนชนะเจวอนได้ โอ้โหเกือบไปแล้ว แต่อันนี้เราได้มาเจอกับพริวนะ ขอดูพริวก่อนมีอะไรบ้างโอเค นางไม่มีป้องกันกันทาสีนะ เราเบิ้ล2กลับหลังให้ได้เบิ้ล4ไม่ใช่เบิ้ล2นั่นแหละไม่แน่พูดเลย กูไม่ไป มาดูว่าพิวจะทำยังไงนะ พิวจะวัดใจกับเราเหมือนกัน จะมาขวางเราไหม ถ้าเขาขวางก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เราจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ อ๋อไม่ขวางด้วย โอเค เราเบิ้ล 4 ออก3ลุ้นอย่างเดียวนะ 3หลังไปเลย โอเค เราต้องไว้ใจมันนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์มันจะออกอะ มันออกดีมากทุกคน แต่ถ้ามันไม่ออกก็คือบอกเลย เราได้7แล้ว แต่นี้เจอเจวอนอีกแล้วทุกคน ผมจะไม่กดนะ คือแบบ <coughs> ไม่อยากกดเลย สุดท้ายก็ได้เล่นเป็นคนแรกนะ ไม่เป็นไร เบิ้ลสีให้ได้ เบิ้ลก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ย ชีวิตเราน่าจะจบแล้วทุกคน อย่าพึ่งนะ ออกแน่ของเขา นั่นเห็นไหม ทำไมถึงบอกว่าออกแน่ของเขา เพราะว่าของเขามันเป็นคอสตูมไปเลยนะ เปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรมันก็จะไปกดเราหมดเลยแหละ โอ้ย ของเขาไม่ออกทีนี้ เบิ้ลได้แค่ครั้งเดียวนะพี่ โอ้ย เบิ้ลไม่ได้แบบนี้ก็สวยนะสิ เราขอชนะอีกรอบหนึ่งได้ไหม สวย ออกสี่ ไม่กลับเมืองไหนเหรอ ออกหน่อย ออกหน่อย โอเค ทีนี้แหละ คือเราติดไอ้ช่อนั่นนะ ถ้าเราไม่ติดก็จะดีมากเลย แต่เราติดไม่เป็นไร เบิ้ลหน่อย ออกมาแบบเบิ้ล คือเราควรจะไปยึดเขาก่อนนะ ถ้ามันเบิ้ลคือจบแล้วชีวิตเนี้ย เบิ้ลไปเถอะพี่ยังไงพี่ก็ชนะไปแล้ว แพ้แล้วทุกคนไม่เป็นไร เราเหลือเวลาแพ้อีกหนึ่งตาเหลือโอกาสสิ แต่นี้ได้เจอกับยอมรานะ เมื่อกี้เราทอยพลาดด้วยแหละ เนี่ย นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทอยพลาดนะ ผมกะระยะเวลา เห็นไหมผมรู้สึกว่าผมกะถูกนะแต่ว่าทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ยิงหน่อยลูก โอเคเหลือตาสุดท้ายทุกคน เหนื่อยมาก แค่ตาสุดท้ายแล้ว ขอให้เจอกับตัวกากาบ้างเถอะ เจอตัวไหนไม่ได้ขอคนเล่นเป็นคนที่สองได้ไหม เราจะไม่กดนะทุกคน จนกว่าแบบ ชะตาฟ้าลิขิตจะให้เราได้เล่น โอเค นางได้เล่นก่อนมาส่องจี้นางก่อนว่ามีอะไรบ้าง นางมีการทาสีด้วยนะ มาแล้วทุกคนถ้ามันออกทุกลายคือเราสวยนะ มันไม่กลับหลังให้อะทำไงดี แล้วผมจะเบิ้ล10ก็เบิ้ลไม่ได้นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรยังไม่ต้องซื้อ มันมาแล้วทุกคน โอ้ยพี่อย่าทำแบบนี้กับฉัน ส่งน้ำหน้าอีเวน สลับหลุมของเราออกนะ มีเท่าไหร่ก็กู้ทุกคนมีเท่าไหร่ก็ต้องกู้ คือผมอยากจะบอกว่า ตายหาไปเลยทีนี้ เอากูก็กูเอา พี่ก็ใจร้ายกับผมเกินไปอ่ะ ดูสิ เราไม่มีแม้กระทั่งโอกาสแก้ตัวทุกคน เล่นมาถึงตาที่ โอ้ย เจ็บใจ ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วดูสิ เป็นคุณคุณจะทำยังไง เอาก็จบกันไปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ มาติดตามดู EP 2 ก็แล้วกัน